สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตนใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> งานนะครับ Mouawad ที่เขาทำโชว์เครื่องเพชร สวยจึ้งขนลุก มีนางงามที่แบบเดินดีไม่น่าเชื่อนะ ที่เขาไม่ได้เป็นแบบนางแบบมืออาชีพที่แบบเดินเพชรนะ เดินออกมาแล้วมันจะสวยแบบจึ้งอ่ะ หลายคนการเดินเครื่องเพชรอ่ะ inner กับ facial expression มีความสำคัญมาก เพราะเขาขายของราคาแพงนะ มีนางงามหลายคนมากที่จับใจ Eddy Voyage365 นะคะ ก็เลือกมาเมื่อวานนะ 8 คน เลือกจากอะไรชอบ <laughs> คือในความเข้าใจของเอ็ดดี้นะ เอ็ดว่าเดินขายเครื่องเพชรอ่ะ มันต้องมีการแบบ present สินค้า สมมุติว่าเราขายแหวนเราก็ต้องแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าใจว่าขายต้มหูก็ต้องตึ๊ด คือนางงามกับนางแบบมันจะมีความต่างกัน นางงามจะมีความขายตัวเอง นางแบบจะมีความขายของเหมือนเราเป็น influ อย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบมีการ present สินค้าใช่ไหมซึ่งเราจะพอหลักการให้คะแนนของเอ็ดดี้โวยานนะครับ ก็ให้จากองค์รวมอันดับหนึ่งก็คือดู overall ดูดี แล้วก็ performance facial expression นะครับสำคัญมาก inner การเล่นมือเล่นไม้ว่าโอเคหรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญนะ แล้วก็ชุดก็สำคัญ เพราะบางชุดก็รอด บางชุดก็ไม่รอดจริงๆ อะไรเงี้ย เอส list มาได้ทั้งหมด 8 คนที่เอ็ดชอบนะครับ อันดับที่ 8 ของเอ็ดเอ็ดให้นุกทิตารีเกษร คือนุกเป็นคนที่หน้าเขามีความแพง ผิวเป็นผิวแทน หน้าไทย หน้าคม แต่งหน้าแบบละมุนกลมกล่อมดูดี แต่ ชุดของนุกอะมันเยอะเกินไป คือเครื่องพงเครื่องเพชรทุกอย่างมันกลมกล่อมหมดเลยนะ แต่ว่าเอสไม่ชอบเลยคือแบบขายเครื่องเพชรอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังอะถ้าตัดไม่มีข้างหลังออกไปอะคือ total look ของนุกอะจะดูดีการ present สินค้าคือโอเค inner ดีเล่นกับลูกค้าได้มากกว่านี้เรื่องของ inner ของนุกนะ เพราะฉะนั้นว่าลุคที่ขายเพชรเมื่อวานคือเอสให้เข้ามาอันดับที่ 8 อันดับที่ 7 คนต่อไปของเอสที่เอสชอบนะครับแอนนาเสืองามเอี่ยม แอนนาลุคเมื่อวานดีมากเอสชอบแบบผมที่เป็นแบบบลอนด์หยักเปียกอะคือมันดูแบบมันดูวินเทจมันดูแกสปี้มันดูแพงมันดูดีอะ แต่แอนนาขายเยอะไปขายเยอะไปนิดนึงขายแบบตอนแรกๆคือออกมาดู elegant สวยเลิศมากคือลุคการเดิน facial expression แอนนาอย่างที่บอกไปว่านางเป็นนักแสดงนะนางรู้มุมกล้องนางรู้ว่าการแสดงออกทางสีหน้าแววตาเงี้ยคือเป๊ะไม่มีที่ติ สิ่งที่เอสติดก็คือมือคือเล่นเยอะเกินไปมือขายเยอะเกินไปขายจนมันไม่ใช่ at the end คือมันไม่ใช่จะขายเพชรละมันเหมือนจะขายตรงแทนละคือขายเยอะเกินไป present สินค้าเยอะเกินไปก็เลยให้แอนนาเสืองามเอี่ยมในอันดับที่ 7 แต่ว่าอย่างที่บอกนะ inner อะไรคือเป๊ะชุดเชิ้ตให้แต่ว่า มือเล่นเยอะไปนิดนึงอันดับต่อไปที่เดินออกมาแล้วคือแบบอู้ เปปปี้สว่างมากสว่างแบบว้าวว้าวว้าวเดินออกมาแต่ว่า คือเปปปี้เขาเป็นนางแบบนะเขาเดินดี inner เขาดี look เขาก็ดีแต่ตรงชุดอ่ะมันมีความแบบมันกลบเพชรไปเยอะนิดนึงคือ ที่ตัดคะแนนที่เปปปี้ให้มาอยู่อันดับที่ 6เนี้ยเพราะว่า เหมือนชุดมัน oversize คือไม่รู้ว่าอะไรจะเด่นกว่ากันอะส่วนที่สวยของเปปปี้ของเมื่อวานก็คือตั้งแต่ไหล่ขึ้นมาตั้งแต่เพชรขึ้นมาหน้าขึ้นไปอ่ะคือสวยแต่ข้างล่างคือแบบ มันเยอะเกินไปก็เลยได้อยู่ในอันดับที่ 6 ของเอสแต่เมื่อวานเปปปี้ก็ทำดีสวยแล้วก็เล่นมงเล่นมือคือ present สินค้าดีครับแต่ว่าให้อันดับ 6 อันดับที่ 5 โอ้ยชอบลุคคนนี้มากเลยอะน้องเคสน้องเคสรู้สึกว่าเป็น underdog นะปีนี้เอสว่า 10 top 10 ยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่าดูมาหลายอันละพูดถึงน้องน้อยเกินไปนิดนึงว่าน้องพูดได้น้องตอบคำถามได้พูดภาษาดีตอบมีความฉลาดแล้วก็ วันนั้นอะชุดว่ายน้ำก็ลืมพูดถึงน้องน้อง inner ดีเดินก็ดี perform ก็ได้คนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า อยู่ in between เอ๊ะจะทำอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับคือปีนี้อย่างที่บอกไปในวิดีโอที่แล้วว่าปีนี้มันไม่มีใครที่เป็นมีฟ้าใสปวินสุดามันไม่มีมาริยาพูลเลิศลาภเดินเข้ามาที่แบบเฮ้ยอีนี่แหละเข้ามาแล้วแบบแกต้องเป็นตัวแทนมันไม่มีคนอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ต้องเลือกเหมือนประมาณปีน้ำตาลเหมือนประมาณปีนิ้งเนาะเราต้องเลือกว่าสาย speech หรือว่าสาย performance ไปซึ่งเดี๋ยวเอสจะมาทำวิดีโออะวิเคราะห์เจาะอีกวิดีโอหนึ่งเคส ลุคดีมากคืออย่างที่บอกว่าเราขายเครื่องเพชรเว้ยมันต้องเน้นดูแพงคือชุดอะมันเป็นเดรสที่แบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion อย่างแท้จริงเสื้อผ้าหน้าผมก็คือ แพงอะเดินออกมารู้เลยว่าขายเพชรอะคือแบบดีลุค inner makeup on point การ presentation ทุกอย่าง เลิศเลยให้เคสเข้ามา top 5 คนที่ 4 เมื่อวานโอ้ก็คนก็ขึ้นมาอวยหน้า feed Instagram นะ ก็มีแต่น้องนิโคลีน นิชาภาลิมสนุการ จะบอกว่านิโคลีนเมื่อวานเป็น top 2 ของเอสนะ ที่ performance ดีที่สุดของเมื่อวานที่แบบขายกำลังดีสีหน้าแววตา expression ตรงเนี้ยคือถ้าเป็นแบบ close up shot คือนางไม่หลุดเลยนิโคลีนดีมาก เอสติดที่อะไรหรือป่ะชุดมันเยอะไป ชุดมันทำให้เครื่องเพชรดูราคาถูกลงไปอ่ะ คือมันเป็นอาจจะเป็น personal preference ของเอ็ดนะ ที่เอ็ดว่า คือเครื่องเพชรมันไม่ควรชุดมันไม่คือเพชรมันเด่นของมันอยู่แล้วอะคือเน้นเรียบโก้หรูหราดูดีดีกว่า คือแบบเอ็ดไม่ชอบอะไรที่มันเป็นฟูฟ่องเยอะยองใยของนิโคลีนมันเยอะเกินไปชุดเอ็ดว่าชุดมันเยอะเกินไป แต่ว่า ในแง่ของ performance เมื่อวานอะนิโคลีนไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองสำหรับถ้าไม่รวม total look แล้วก็ชุดนะ ให้นิโคลีน1 2ให้1เลยแบบทุกอย่างดีหมด performance ดี ไม่น่าเชื่อว่าเซอร์ไพรส์มาก เราไม่ชอบ total look เราก็เลย ให้นิโคลีนอันดับที่ 4 อันดับที่ 3 ของเอสเมื่อวาน หลายโพลมากให้นางอันดับหนึ่งอายกัลยารัตน์อายเดินออกมาแล้วแบบ ไม่ได้เหมือนผู้เข้าประกวด ไม่ได้เหมือน candidate อะเหมือนคนที่มงมาแล้วแล้วแบบมาเดินอำลาตำแหน่งอะ inner นั้น inner แบบเมียมหาเศรษฐีล้านล้านคือแบบแพงมากคือเดินออกมาแล้วแบบแพงมากแต่ว่า ถ้าเอ็ดมองในแง่ ของอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบต้อง present สินค้าให้ลูกค้า เอ็ดว่าอายเมื่อวานขายตัวเองเยอะไปนิดนึง คือมันต้องขายของให้ลูกค้าด้วย คือเมื่อวานอายมีความแบบว่า performance ดี สีหน้า facial expression แววตา คือทุกอย่างมัน on point มันแบบถ้าจะส่งสาย performance ไป ส่งยายนี่ไปยังไงก็น่าจะเข้า10ชัวร์ๆระดับโลก เพราะว่า กายหยาบนางอ่ะ ฉันให้ปีนี้อายกัญญารัตน์ฉันชอบกายหยาบเนี้ยอายกัญญารัตน์ที่หนึ่งคือมันดีไปหมดเลยอะชุดว่ายน้ำจะ look แบบฉันเราเรียกว่าอะไรวะ จะ look แซบนางก็ไปได้ จะ look แพงนางก็แพงเมื่อวานคือแพงแพง เหมือนเดินออกมาแล้วเหมือนแบบเป็นภรรยาเจ้าของกินเนสบุ๊กอะไรเงี้ยเหมือนคุณธัญญาอะไรเงี้ยมันแพงมันดูดีมันแบบ อย่างที่บอกลืม present สินค้าให้ลูกค้าไปนิดนึง น้องเพิ่งมา present ตอนสุดท้ายนิดเดียวเอง present แบบให้แบบเหมือนโชว์ขึ้นมาอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยกูขายเพชรนะ คือจริง ๆ ในบริบทของนางงามอ่ะน้องทำถูกต้องนะว่า มันต้อง present ตัวมากกว่าของ แต่เมื่อวานอ่ะมันเป็นงานแบบ ขายของให้สปอนอะyou ต้อง present สินค้าให้สปอนด้วย ก็เลยให้ อายกัญญารัตน์อันดับ 3 ซึ่งเห็นในหลาย ๆ โพลนะ ให้นางอันดับ 1 ฉันให้อันดับ 3 เพราะว่าลืมขายของให้ลูกค้าไปนิดนึงอ่ะขอชมลุคของอายกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion ที่แท้จริง คือมึงไม่ต้องชุด มึงไม่ต้อง อะไรอลังบ้าบอข้างหลัง ขายเพชรเรียบๆหรูๆสวยๆ ออกมา อันดับที่ 2 ให้เฟิร์สพัทราพรหวัง ถามว่าทำไมถึงให้เฟิร์สอันดับ 2 ไม่ให้อันดับ 1 พูดตรงๆ เอ็ดไม่ชอบหน้าของเฟิร์สตอนที่กลับมาครั้งนี้แล้ว เอ็ดว่ามันปลอมอะมันปลอมไปเยอะมากๆเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วที่น้องนางมา 2019อ่ะเอ็ดว่ากำลังดี น้องไปทำจนแบบ you have to learn how to tell yourself that it is enough, enough is enough คือแบบมันดูมัน เราไม่เคยเห็นตัวจริงนะ อินฟูสายนางงามหลายท่านบอกว่าตัวจริงน้องสวยมาก แต่มันมีบางรูปที่มันมีรูปที่แบบน้องน้ำตาลใช่ป่ะอยู่ที่น้ำตาลที่แบบเอาไปทำเป็นแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ close up facial shot อ่ะ มันดูเป็นพลาสติก มันดูเป็นตุ๊กตายางมาก เอ็ด ตัดคะแนนเรื่องทำศัลยกรรม มันทำจนดูไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ มันเยอะเกินไป อันนี้ความเห็นส่วนตัวเพราะว่า ตั้งแต่ IMG มาดูมาหลาย ๆ คนเขาไม่ได้สวยแบบสวย หยาดเยิ้มแบบเป๊ะจนขนาดนั้น คือทุกคนมีความเป็น signature ของเขา และมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวของนางงามมิสยูนิเวิร์สทุกคนที่ได้ตั้งแต่ IMG มา take over อ่ะ คือหน้าของเฟิร์สหวังอ่ะมันสวย มันไม่ธรรมชาติ it's not natural การแบบ plastic surgery นะว่าทำมันไม่ผิดหรอกทำให้เรา confident มาก แต่ว่าถ้ามันสวยอยู่แล้ว you ต้องรู้จักวิธีที่จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย มันพอแล้ว ถ้ามันรออีกปีนึงแล้วมันเข้าที่เข้าทางมันอาจจะสวยนะ แต่ตอนนี้เราว่าเราตัดคะแนนเรื่องนี้ว่าแบบมันทำเยอะเกินไป แต่ facial expression ชุดทุกอย่างมวยเนี่ยมวยต่ำคือแบบ แพงดูดีไปหมดเลยอะดูดีมันสวยมัน perfect มันเป๊ะการ present สินค้ามันทุกอย่างมันกลมกล่อมมันดูดีมันดูแพงมันดูนี่ไปหมดเลย แต่ตัดคะแนนเรื่องพูดอะไรแล้วมัน พลาดไปแล้วทำให้นางงามหรืออะไรรู้สึกไม่ดีเอ็ดขอโทษเนี้ยนะแต่อันนี้มันเป็นความสัตย์จริงน้องไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วนะ น้องสวยแล้ว จะบอกว่าสวยตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วสวยแล้วอะพอได้แล้วคือสวยแล้ว enough คนที่เอ็ดให้ที่หนึ่งของชาร์ต Eddy Voyage จากงาน Mouawad เมื่อวานนะ เอ็ดให้คนนี้เซอร์ไพรส์เอ็ดมากเซอร์ไพรส์มากคือเดินออกมาแล้วมันแบบมันถูกต้องไปหมดเลยอะคือน้องโอปอ facial expression เดินขึ้นมาแล้วแบบโอ้ยแพงมันขายเพชร คือแบบเราไม่เห็นเลยนะว่าน้องอายุ 18 เราเห็นแบบ grown up woman ว่าแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีความผ่านประสบการณ์ มีผ่านโลกมาแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว รวยแล้ว inner น้องมันอย่างนั้นนะว่าแบบเป็นวิดีโอแล้วเมื่อวานมันดูแพง คือลุคมันดูน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ high fashion ที่แท้จริง facial expression ช่วงแรก ๆ น้องอาจจะเดินเร็วไปนิดนึงนะ อาจจะแบบไม่ได้ฟัง beat แต่ overall total look total expression total jewelry total เพชรอะให้โอพอโอพอนี่คือแบบ จับใจเอ็ดเมื่อวานมากเอ็ดบอกโอ้มาแล้วยังไงคือน้องอะ secure spot ใน top 5 เอ็ดเคาะยังไงยังไงโอปอก็ต้องเข้า top 5 คิดว่าปีเนี้ย อย่างที่บอกไปนะ สรุปจะสรุปทุกเทปนะ ทุกวันโพลจะมีการเปลี่ยนไป ทุกเทปเอ็ดจะให้นิโคลีนทุกเทปเลย เพราะว่านิโคลีน is a good example for people who work hard and you will see the result คือแบบเข้าใจปะคือน้องทำงานหนักฝึกหนัก จนมัน fake it until you make it อะคือมันน้องเกือบจะ perfect ในทุกๆด้านเลยจริงๆ แต่วันนี้เรื่องลุคอย่างที่บอกมันน้องไม่ได้พลาดนะ น้องดูสวยดูแพง แต่ว่ามันไม่ถูกจริตเราเพราะมันเยอะเกินไป แต่ว่า ด้วย performance ของน้องอะ คือนิโคลีจับมือกับโอปอจริงๆ คือแบบ โอ้ แต่โอปอน้องเป็นคนที่แบบเราไปดูรอบดีเบตด้วย แต่ไม่ได้ดูทุกคนนะ รอบดีเบตก็ต้องให้นิโคลีนอยู่ดี นิโคลีนเป็นคนที่มีความเป็น universe factor อะเวลา you เห็นปะนางพูดแล้วนางจะเป็นคนแบบ นางพูดแล้วนางจะเป็นคนที่แบบ คือทุกคนต้องฟังนางอะนางพูดแล้วมีพลังเว้ย ที่พูดแล้วมันจึ้งอะมีแค่ไม่กี่คนเองใน ประวัติศาสตร์นางงามไทยอะมีแค่แบบใครอะแอนชิลีล่าสุดก็ยังคงคำพูดเดิมว่าแอนชิลีเป็นคนพูดแล้วแบบ พูดแล้วจึ้งอะแอนชิลีนิโคลีน พี่แทนธัญญา พี่ปุ๋ยพรทิพย์แล้วใครอีกนะ สาลินีปกาลนัง แค่เนี้ยแกคิดดูแบบเราส่งไป100 ปีแล้วปะวะ เออ มันมีน้อยคนมากที่แบบที่พูดแล้วแบบ จับใจอ่ะเข้าใจบ้าง At the end นะ ตัวแทนที่ strong ที่สุดและเหมาะสมที่จะเป็น representative ของประเทศไทยปีนี้ก็ยังต้องเป็นนิโคลีนอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม คือเราอะชอบ MUT อย่างหนึ่งตรงที่ แม่ปุ้ย เขาจะให้สิทธิ์ขาดกรรมการที่มันต้องดูหน้างานวัน final วันเดียวเลย มันเป็นวัน ride or die เลย ถ้ามึงไม่มงมึงก็ตายแค่นั้นนะคือเขาดูวันนั้นเลย เอ็ดมั่นใจนะว่าปีที่แล้วอ่ะเขาอยากส่งอีกคนนึงไปให้ตาย แต่มันส่งไม่ได้จริงๆ ก็หน้างานน้องมันทำดีจริงๆ แล้วเมื่อวานตอนฉากที่แอนเดินถือมงกุฎออกมาแล้วคือแบบโอ้ย Universe Factor มาก อันนี้ is another good example for Thai representative นะ คือเอ็ดเข้าใจว่าหลังจากมงมาอย่างเงี้ยต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์ ต้องไปนู่นไปนี่อาจจะยุ่งมากไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แอนเป็นอีกหนึ่ง example ที่เป็นคนที่แบบตอนมงในบ้านน่ะสวยมาก พอเข้ากองคืออนาถมาก คือกองต้องใส่ใจรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยว่า เฮ้ย หลัง โอเค1อาทิตย์หลังจากที่มงลงโอเค เข้าใจว่าต้องออกงานต้องไปสปอนต้องไปนู่นไปนี่ แต่หลังจากนั้นน่ะให้อย่างมาก2อาทิตย์หลังจากนั้นคือแบบ train เก็บตัวไม่ต้องออกสื่อเลย train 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 อาจจะออกสื่อแบบออกมาไม่ต้องออกบ่อยอะแต่ออกมาเป็นให้เป็นกระแสเข้าใจบ้างแต่แบบโฟกัสเรื่องการ train นางงามดีกว่าในเรื่องของการดูแลตัวเองทั้ง inner และก็ outer ทั้งแบบการพูดแล้วก็ perform ทุกอย่างอะไม่ควรใช้งานนางงามหลังจากประกวดเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ซึ่งจะให้นางงามเตรียมตัว ถ้านางงามที่ส่วนที่ตัวนางงามที่มีความ discipline เองอ่ะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยกประโยชน์ให้นางงามไปแต่นางงามที่แบบเขาไม่ได้เป็น มีประสบการณ์เยอะเขาก็จะแบบโฮไอความมีชื่อเสียงตรงเนี้ยไม่ได้มันก็เลยจะทำให้แบบอาจจะแบบ การดูแลตัวเองน้อยลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเราเห็นข้อผิดพลาดมาแล้วทุกปีควรจะดีขึ้น for the better นะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ Top Pick Chart ของเอ็ดนะครับก็ใครมีความเห็นยังไงเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยนะเอ็ดเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับใครชอบใครก็ลองเม้นมา ดูนะเพราะว่าเอ็ดอ่านทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย